สวัสดีครับท่านผู้ชม พ้อกับแอดพงษ์พารวยคือเก่าครับ มื้อนี้แอดมีแนวทางเลขสูตรเลขคำนวณแอดครับ แอดก็เฮ็ดได้สองสามมื้อ เฮาก็แล้ว งวดที่แล้วก็เสียดายท่านผู้ชม บ่เข้า มาเข้าสามตัวงวดที่แล้ว 246 มาพลาดงวดนี้ งวดก็แก้ตัวอีกจักงวดท่านผู้ชม มันจะมาบ่งวด เลขก็มีเข้ามีหลุดนะท่านผู้ชม เลขคำนวณ สูตรคำนวณมันก็คือว่านั่นน่ะ ก็จั่งพิจารณาเบิ่งเอา ถ้าตรงใจกับท่านผู้ชมก็จั่งค่อยจัด แอดจะเขียนให้ 1/8/68 นี่สูตร นวล นี่สูตรแอด สูตรคำนวณแอดพงษ์พารวย งวดนี้แอดให้เด่น แอดให้เด่น 5 งวด จับคู่ 50 53 56 59 สี่คู่คือเก่าท่านผู้ชม ถ้าเด่น 5 ถ้าหลัก 5 มาก็คือสี่ตัวนี้เท่านั้น ท่านผู้ชมก็เลือกเจาะเบิ่ง เดี๋ยวแอดก็เจาะให้อยู่ดอก วงให้อยู่ สามตัว สามตัว 356 4 5 356 459 เลขสวยท่านผู้ชมงวดนี้ ถ้าเด่น 5 มาก็คือสี่ตัวนี้ จับสามตัวก็ 356 459 ท่านผู้ชมก็จั่งพิจารณาดีๆ เด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมักตัวใดก็จั่งอันนี้เอา เดี๋ยวแอดสิเจาะให้ ตัวเจาะตัวเน้นก็คือ 50 50 กับ 59 สองตัว สองคู่เด่น เด่น 56 กับ 59 อย่าลืมหกประตูนำเด้อท่านผู้ชม เลขสามตัว เผื่อมันสลับกันมา เผื่อมันกลับสลับกัน 365 หรือ 635 จั่งซี้ท่านผู้ชม ก็เฮ็ดหกประตูนำแหน่ ไผสายรูดสายวิ่งก็วิ่ง 5 งวดนี้ท่านผู้ชม วิ่ง 5 รูด 5 ก็ได้ ถ้าบ่รูดก็จับสี่ตัวนี่ งวดนี้น่าจะเข้าท่านผู้ชม คิดว่า ท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชม แอดก็ให้เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สามตัวไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้ท่านผู้ชม ติดใบจักใบสองใบ แอดก็สิไปหาจักใบสองใบอยู่ดอก เดี๋ยวแอดก็สิไปตามเลขลับมาอีกให้ท่านผู้ชมอยู่ โอ้ย เลขลับสองสามงวดนี่เฉียดแต้มหนึ่งทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชม งวดบางหั้นก็ 26 ให้ 36 ออก 26 อีกล่ะ แต้มหนึ่งตลอดท่านผู้ชม ก็จั่งติดตาม กดติดตามแอดไว้ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ เพื่อที่การแจ้งเตือน ลางคนก็ว่าคือบ่เห็นเตือน ก็บ่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือน แอดก็ลงให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งก่อน เลขสูตรเลขคำนวณแอดนี่ล่ะ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง ถ้าตรง ถ้าได้ท่านผู้ชมได้มาทางมาตรงกันกับเลขแอดก็จั่งจัดเด้อท่านผู้ชม เอาเป็นแนวทาง สำหรับเลขความฝันก็บ่ได้ฝันอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวฝันเนี่ยก็สิลงให้ดอก งวดเบิ่งหั้นก็เสียดายอยู่ โอ้ย บ่ได้ลง 62 เว้าอยู่ว่ามีอายุเพิ่น 62 อายุปู่ที่ลาวตาย แอดก็บ่ได้ลง แอดก็เสียดายอยู่ พอเลขออกแล้ว โอ้ย เสียดายเด้ เขียนใส่แล้วก็แล้วว่าซั่น คลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาก่อน ไปเบิ่งก่อน เลขสูตรแอด เลขสวยอยู่ท่านผู้ชมงวดนี้ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่ง คลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ ปังๆ ถืกเลขงวดที่มา เฮงๆ ขอให้เลขเข้า ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี คลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ